ต้องบอกว่าอากาศร้อนแค่ไหนไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะสำหรับคุณอาสัญญาพรนารายณ์คนนี้ ยิ้มสู้แจกถุงยังชีพให้ชาวบ้านชุมชนวัดไผ่เลี้ยง ย่านหนองแขมแบบไม่พักเลยค่ะ หลังจากเดินสายช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เห็นนี่ร่วมกับเพื่อนๆจิตอาสาศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ วันนี้มาคนเดียวก็จริง แต่ก็พร้อมลุยเต็มที่เพื่อชาวบ้านค่ะ สองร้อยห้าสิบ คน โอ้มายืนรอคิวแบบนี้รอรับของบริจาคนะคะ มีอะไรมาบ้าง มีข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค เจลล้างมือ และที่ขาดไม่ได้ก็คือการมอบความสุขให้แฟนๆ เพราะว่าเจอหน้าสัญญาแบบนี้ต้องจัดสักเพลงละค่ะ สัญญาเมื่อสายัน เรียกว่าฟังแล้วอิ่มใจเลยล่ะค่ะ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กัน
ทุกที่ก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตได้ เอานี่ต้องยืนดูเว้นระยะกันด้วยนะ
ยิ้มนะแอบอมยิ้มนะมีคนแอบอมยิ้มนะ
นะคะบรรยากาศน่ารักเชียวค่ะ ต้องบอกว่าอาสัญญานั้นอายุเลยวัยเกษียณมาหลายปีค่ะ แต่ยังทำงานอาสาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดควบคู่กับงานร้องเพลงตลอดเลย อาสัญญาบอกว่าทำงานแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกร่วมกับศิลปินในยุคนั้น ทั้งยอดรักสลักใจค่ะ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง พ่อดมชวนชื่น ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้ แม้ตัวเองจะลำบาก แต่พอมองไปแล้ว เอ้า มีคนลำบากกว่านะคะ จึงอยากช่วยเหลือสังคม ทำตามความตั้งใจ ว่าจะเป็นจิตอาสาไปทั้งชีวิตเลยค่ะ
คือการเสียสละนี่คือยังไงก็ต้องไปถ้ามีนะ อืมนอกจากเราติดงานเราก็อาจจะไปไม่ได้โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอายุเยอะแต่ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่นะฮะ เอออายุเพียงตัวเป็นเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะว่าเราจิตใจเราสดใสสบายๆทำอะไรร่าเริงมีความสุขก็อยู่ได้แล้วจิตใจเรามันเป็นพยุงให้เราแบบ อ่ามีแรงเยอะ ครับ อืม
แล้วอาตั้งใจว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆไหมคะ หรือว่าจะวางมือต่อส่งต่อให้ใครไหม
ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ทีเดียวนะครับอย่าอย่ากาดตกกันแล้วกันนะฮะอย่าประมาทกับชีวิต พยายามไม่ให้กาดตกเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันกลับมาอีกทีนี้ยาวเลยทีนี้จะลำบากหนักกว่าเก่าอีก
ก็ดีใจมากฮะ นี่ก็ ช่วยกันก็ได้ทุกคนนะ แล้วบางคนมันก็ไม่ได้บางเอิญมาแย่งกันมาก่อน เออถ้า <laughs> พูดยากอ่ะ
ฝากฝากอะไรถึง พี่สัญญาหน่อยวันนี้ที่มาแจก
อ่าพี่สัญญาขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะขอให้ร้องเพลงนานๆแล้วกันจากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามันวันตา
อ่าถูกแย่งร้องไปซะแล้วนะ
คนให้ก็มีความสุขคนเราก็มีความสุข
แฟนคลับตัวจริงมารับของเองเลยค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงแต่อาสัญญากระซิบมาว่ากำลังซุ่มทำงานเพลงใหม่อยู่เตรียมปล่อยให้ได้ฟังกันช่วงที่สถานการณ์ดีขึ้นนะคะรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนที่สำคัญก็ไม่ลืมฝากความห่วงใยถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนอย่างที่บอกอย่าให้โควิดกลับมานะคะพยายามให้ตัวเลขลดลงดูแลตัวเองกันให้มากขอให้มีกำลังใจเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเดี๋ยวดีขึ้นเร็ววันแน่นอนค่ะ